5 4 3 2 1 สวัสดีครับผมกล้าtk นะครับก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะครับใน คลิปประจำวันแบบนี้นะครับกับส่องไกลสตอรี่นะครับก็ท่านใดติดตามอยู่แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับก็กดไลค์คลิปนี้ กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กดแชร์ channel นี้ด้วยนะครับก็ฝากด้วยนะส่องไกลสตอรี่นะครับก็ติดตามกันได้ก็ท่านใดที่เพิ่งแวะเวียนเข้ามานะครับแล้วก็สนใจในเรื่องของฟุตบอลในค่ำคืนนี้ก็ ติดตามได้เหมือนกันนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับวันนี้วันพุธที่ 8 มีนาคมนะครับก็มี ฟุตบอล UEFA Champions League มาฝากกันอีกหนึ่งวันละกันก็เตะอีก2คู่เนาะจะเตะควบกันเลย2สัปดาห์นะครับ ก็เมื่อวานนี้ครับผมก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเชลซีเล่นได้ดีจริงๆนะครับไม่รู้ว่ามีแรงฮึดมาจากไหนหรือว่าทอดโบลี่บอกว่าเฮ้ยถ้ามึงแพ้เกมนี้ตกรอบมึงตกงานแน่ๆหรือเปล่าไม่รู้นะคือดู แรงฮึดดู การกระตุ้นอากัปกิริยาของแกรมพอตเตอร์มันดูมุ่งมั่นดูตั้งใจมากกว่าเดิมเยอะเลยก็ ทางที่แต่ก่อนหน้านี้ประมาณ 8-9 เกมเนี่ยแม่งนิ่ง ลูกทีมโดนกดขี่ข่มเหงก็นิ่ง แต่เมื่อวานนี้แม่งเฉยๆแม่งมีกระตุ้นกระชากอารมณ์เหมือนกันนะครับก็แปลกดีเหมือนกันที่จะเห็นภาพแบบนี้เชลซีก็ได้2ประตูนะครับประตูแรกก็ต้องบอกว่าไอ้เหี้ยเจ้าเฟลิกซ์แม่งคล่องมากอ่ะเหี้ยแม่งเร็วจริงนะครับก็ มีส่วนเยอะเลยกับทีมแล้วก็อีกลูกนึงเป็นจุดโทษนะครับตอนแรกฮาวแวร์ตยิงไม่เข้าแล้วก็ชนเสาแต่มีนักเตะของทั้งสองทีมเนี่ย เข้าไปในพื้นที่กรอบเขตโทษก่อนเวลาอันควรคือก่อนที่จะยิงซึ่งก็เป็นทั้งฝั่งดอร์ทมุนด์เองแล้วก็ฝั่งเชลซี ก็เลยได้จัดเต็มนะครับได้ด้วยการยิง กี่รอบแล้วก็ยิงมุมเดิมเสียบโคนเสาเหมือนเดิมทุกอย่างตามเดิมหมดก็ต้องชมว่าแม่งยิงคมจริงๆนะครับก็โอเค 2-0 ครับสุดท้ายเข้ารอบได้ด้วยสกอร์ 2-1 ก็เมื่อวานนี้ผมขออภัยที่เชียร์ดอร์ทมุนด์ไปนะครับก็เป็นของขวัญกับทางชาว gardener เนาะท่านใดเป็น gardener เป็นชาวสวนก็ happy กันไปนะครับแต่อีกคู่นึงเป็นไงเบนฟิก้ายิงยับเลยตามเป็นบอกเป๊ะนะครับ ว่าไปนะครับวันนี้ก็มี บาเยิร์นมิวนิกกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับแล้วก็เดี๋ยว มี spurs กับ AC มิลานคือ spurs เนี่ยหนักหน่อยเกมแรกแพ้มาโอเคเป็นการแพ้เกมเยือนก็ พอเข้าใจได้ครับแต่ก็การแพ้มาเนี่ยขวัญและกำลังใจก็ต่างกันเยอะ กลับกันนะครับบาเยิร์น ไปชนะมา 1-0 นะครับก็เลย แม่งน่าจะกลับมาเล่นในบ้านอย่างมีความสุขนะครับแถมแฮนดิแคปก็ตลกดีผมเปิดดูใน เว็บไซต์ข่าวสารเนาะก็ตกใจว่าอ้าวทำไม แฮนดิแคปหรือว่าความน่าจะเป็นความเป็นไปได้ของบาเยิร์นมันกลับดูพุ่งปรี๊ดกว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงที่อุดมไปด้วยซูเปอร์สตาร์นะครับก็เอาคร่าวๆนะครับกับ2ทีมขออภัย2คู่นี้นะครับก็ เอาคู่ไหนก่อนดีเอาเป็นคู่ระหว่างส spurs กับ AC มิลานก่อนแล้วกันนะครับต้องบอกว่า spurs เนี่ยพอไม่มีอันโตนิโอคอนเต้เนี่ยแม่งเก่งทุกเวลาเลยครับก็ไม่เข้าใจว่ามึงเก่งทำไมถึงเก่งขนาดนี้นะครับเพราะว่าคริสเตียนสเตลินีทำทีมปุ๊บเนี่ยทีมมักจะชนะได้โอเคเกมล่าสุดอาจจะแบบ ไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าภาพรวมก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาหรือยังคือตอนสเตลินีคุมเนี่ยชนะทีมใหญ่นะเว้ยแต่คือถ้ามาแพ้เกมกากๆอ่ะเกมล่าสุดก็แพ้2เกมหลังสุดถ้าเกิดนับทุกรายการก็แพ้นะครับดังนั้นเนี่ยส spurs ขี้เหร่มากนักเตะที่ลงสนามนะครับผมก็ขออนุญาตคร่าวๆว่ากองกลางจะยังต้องใช้ได้แค่คนเดียวก็คือปีแอร์เอมิลฮอชเบียส่วนอีกคนก็เป็นโอลิเวอร์สกิปไปนะครับเรื่องของชื่อชั้นอาจจะเป็นรอง เบนทันคูหรือว่าเป็นรองบิซูมาเยอะแต่ก็ต้องเล่นแต่เพราะมันมีแค่นี้นะครับส่วนอื่นๆเคนซอนคูลูเซฟกี้ริชาริซอนก็น่าจะพร้อมกันอยู่แล้วนะครับส่วน AC มิลานครับเกมแรก AC มิลานชนะมัน 1-0 เนาะผู้เล่นที่ลงสนามเกมนี้ได้ก็ต้องบอกว่าครบครันนะครับแม็กยาน กลับมาแล้วนะครับไมค์แม็กยานก็น่าจะได้โอกาสลงด้วยเฝ้าเสาเหมือนเดิมรวมถึงเกมรับสมงเคียนะครับกองกลางเซเลเมเกอร์ แล้วก็มีเตโอแอนนังเดสครับมีโอลิเวียชิรูอันนี้คือแบบตามที่เราเข้าใจกันอยู่แล้วผมว่าเกมนี้ spurs จะไม่ชนะครับจะไม่ชนะ AC มิลานผมว่าคือไม่ว่าจะจบแบบไหนสุดท้าย AC มิลานก็จะเข้ารอบเลยคิดว่าออกเสมอละกันนะครับอ่ะอีกหนึ่งคู่ไปดูบาเยิร์นมิวนิกกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนานๆที่จะเห็นไอ้ลิโอเนลเมสซี่แม่ง โพสต์อินสตาแกรมโพสต์ story IG แล้วก็โพสต์หลักๆอ่ะเกี่ยวข้องกับสโมสรที่เป็น UEFA Champions League ไม่แน่นะอาจจะเป็นการบอกว่าเฮ้ยกูยังอยากอยู่ในเส้นทางอยู่ทีมห้ามแพ้นะไอสัตว์อยากเป็นแชมป์ยุโรปด้วยไหนๆก็เป็นแชมป์โลกแล้วหรือเปล่านี่ผมเดาเฮียผมไม่ได้พ่อมันผมไม่รู้แล้วแต่แบบ ดูปกติเมสซี่ไม่ค่อยโพสต์ไงนี่แม่งโพสต์เต็มเลยก็อาจจะมีความต้องการจะสื่อหรือเปล่านะครับก็เจอบาเยิร์นครับเกมแรกบาเยิร์นเนี่ยได้เปรียบมาก่อน 1-0 ในบ้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับก็เอาเรื่องของฟอร์มการเล่นก็ถือว่าบาเยิร์นเนี่ย ฟอร์มเฟี้ยวเลยครับชนะทุกเกมใน UEFA Champions League มีพลาดท่าในเกมบอลลีกบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรช่างมันนะครับแต่กลับกันนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเพิ่งจะกลับมาอยู่ในฟอร์มเก่งก่อนหน้านี้แพ้มารัวๆ 3-4 เกมเลยตอนนี้ก็เริ่มกลับมาได้นะครับผู้เล่นบาดเจ็บเนย์มาร์ไม่มีแน่นอนแล้วเนย์มาร์ก็จะไม่มีชื่อในเกมนี้นะครับก็คาดว่าแนวรุกของ ปารีเซียงหรือว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงปารีเนี่ยออกเสียงฝรั่งเศสปารีสอเสือหายไปนะครับก็จะมีเมสซี่เอ็มบัปเป้นะครับก็จะเป็นหลักๆอยู่แล้วส่วนกองกลางก็แวรัตตินะฮะมีอาชราฟฮาคีมีเป็นวิงแบ็กเหมือนเดิมส่วนบาเยิร์นครับบาเยิร์นเนี่ย ขาดแคลนกองหน้าก็จริงแต่ก็ มักจะมีผู้เล่นที่ทดแทนในการยิงประตูได้เสมอก็ผมแอบเชียร์แบบ ไม่มีเหตุผลเลยผมเชียร์ไปที่จามามูเซล่าครับอยากให้เขาโชว์ฟอร์มจะได้ แบบมีหลายทีมจีบแล้วก็แอบย้ายจากเยอรมันมาอังกฤษมาที่สโมสรเสื้อแดงแห่งแมนเชสเตอร์เอ้ย เรานี่แม่งลำเอียงชัดๆเลยก็อยากให้มาแหละถ้าเกิดกองกลางมันขาดอยู่ก็ มูเซล่ามาเติมเต็มได้ครับกองกลางขาดอยู่ก็แทนบูโน่ไหมบูโน่แม่งเริ่มตุกติกแล้ว ครับผมโอเคผมว่าเกมนี้นะครับคิดว่า บาเยิร์นจะไม่พลาดท่าในบ้านตัวเองครับเต็มที่ก็เสมอแล้วกันแต่จะเป็นการเสมอแบบโดนยิงอ่ะแบบเสียซิงอ่ะแบบไอ้แยนซอมเมอร์เนี่ยอาจจะเป็นตัวการทำให้ทีมเสียประตูได้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาแยนซอมเมอร์ก็มาแทนที่ของไอ้นอยเออร์เนาะนอยเออร์เจ็บไปนะไม่เจ็บไปมีปัญหาเรื่องมุมมองชีวิตเขานะมุมมอง attitude เขาก็เลยโดนแบนยาวๆก็ซอมเมอร์อาจจะทดแทนได้ไม่ดีนักแต่ผมก็คิดว่ายังคงแข็งแกร่งอยู่แถมเกมรับก็ดีนะอุปาเมกาโน่อะไรเงี้ยแมทเทียสเดลิกอะไรเงี้ยก็ยังคงแกร่งอยู่แต่ผมว่าคนที่จะผิดพลาดเนี่ยคือแยนซอมเมอร์แหละก็คิดว่า เป็น BTTS เป็น both team to score แล้วก็คิดว่าเกมนี้ออกเสมอดีกว่านะครับอ่ะประมาณนี้วันนี้อัดช้านิดนึงประมาณ 4-5 โมงเพราะว่าผมไปอยู่ในบรรยากาศของสนุกเกอร์6แดงชิงแชมป์โลกมาแอบไปส่องรอนนี่มาโหรอนนี่แม่งแทง เนียนตามากครับก็ ขออนุญาตนอกใจไปดูสนุกเกอร์แป๊บหนึ่งก็เหมือนเดิมครับผมยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดแชร์ channel นี้กับแฟนๆที่ติดตามอยู่แล้วท่านใดที่เพิ่งดูจบคลิปนี้แล้วก็เฮ้ยไอ้นี่แม่งพูดจาเข้าหูหรือว่าพูดจาไม่เข้าหูเลยต้องการจะเป็นชาวสวนก็ลองกด subscribe กดกระดิ่งดูจะได้ มาสวนกันทุกวันนะครับประมาณนี้ครับผมโอเคสวัสดีครับ รถติดสัสๆครับผมอยู่แถวรังสิตเนี่ยโอ้โหเหี้ยติดเหี้ย